เอ้ยใครมากดกริ่งหน้าบ้านตั้งแต่เช้าวะเนี่ยเฮ้ยคนกำลังจะหลับจะนอนเลยเอ้ยลุกไปดูดิว่าใครมาไปรษณีย์เหรอแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้สั่งของนะหรือจะเป็นแม่ไม่เอาแล้วนะคราวที่แล้วโดนตีตูดไหลยังไม่หายเจ็บเลยเฮ้ยดูดิว่าใครมาเนี่ยอ้าว ไงเอิร์ธไงพี่โดลี่มีอะไรเหรอมาหาตั้งแต่เช้าเนี่ยแล้วทำไมพาลูกมาด้วยเนี่ยคือว่าฉันมีเรื่องให้ช่วยน่ะเรื่องให้ช่วยเหรอเรื่องอะไรว่ามาคือว่าฉันต้องไปทำธุระสัก2 เดือนนะก็เลยจะฝากลูกไว้หน่อยได้ไหมฮะธุระ2 เดือนเนี่ยนะใช่ นะเอิร์ธแล้วทำไมไม่จ้างพี่เลี้ยงเด็กเรานี่ฉันไม่ค่อยมีตังค์อีกอย่างหนึ่งนะแกเป็นพ่อคนแล้วนะหัดเลี้ยงลูกซะบ้างไม่ใช่วันๆเอาแต่หนีเที่ยวเล่นเกมทั้งวันฮะ อุ้ย เป็นพ่อที่น่าสมเพชชิบหายเอา ออมอยู่กับพ่อไหมนะลูกค่ะแม่เฮ้ยอ้ออีกอย่างหนึ่งห้ามให้ลูกร้องไห้ ถ้าลูกมาฟ้องว่าแกทำอะไรลูกแล้วก็แกตายแน่อุ้ย เฮ้ย งั้นฉันไปละไปดีมาดีละมิโดริฮึ มีพ่อแบบนี้ไม่ต้องมีเลยดีกว่าเอา ไปแล้วมาด่าแล้วก็จากไปเฮ้ยพ่อ เฮ้ยนั้นก็เข้าบ้านมาก่อนออมค่ะพ่อเฮ้ย ขออนุญาตค่ะพ่อโอ้โหเข้ามาขนาดนี้ไม่ต้องขอหรอกไปนั่งเก้าอี้ได้เลยค่ะพ่อเฮ้ยออมแม่เขาไปทำธุระที่ไหนเหรอ เห็นบอกว่าจะไปทำธุระคือว่าเขาบอกว่าจะไปหาผู้ชายคนใหม่น่ะหาผู้ชายคนใหม่ ใช่ค่ะพ่อแล้วก็เป็นหนุ่มเทสดีด้วยหนุ่มเทสดีใช่และหล่อกว่าพ่อด้วยเอา แล้วกูล่ะเฮ้ยกูมีลูกกับมึงนะ แล้วแบบจะไปเหมือนฮันนีมูนอ่ะโอ้โห ใช่แล้วออมอยากอยู่กับพ่อไหมลูกก็อยากอยู่นะถ้าพ่อเลี้ยงดีน่ะถ้าเลี้ยงไม่ดีหนูก็ไม่อยากอยู่หรอกโอ้ แล้วพ่อต้อง เลี้ยงข้าวหนูด้วย แล้วมื้อละกี่บาทเหรอประมาณ1.5 ล้าน มื้อละ1.5 ล้านใช่หนูอยากกินไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็สเต็กเนื้อวากิว A5 แล้วก็ ขนมอีกมื้อละ10,000โอ้โห แค่แม่งเอ่ยชื่อรายการอาหารมานี้กูก็อิ่มตายแล้วเนี่ยแล้วกูก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยเนี่ยเอาตังค์ไปเติมเกมหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยหมดตูดแน่เลยงานนี้ พ่อเอาว่าไงออมคือหนูขอไปเล่นคอมบนห้องพ่อได้ไหมอ่ะอ๋อได้โอเคค่ะ ฮึบ เฮ้ย ฮึบ ฮึบ พ่อว่าไงลูก ทำไมคอมพ่อดูกากๆจังอะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีไวรัสด้วยพ่อไปโหลดอะไรมาเนี่ยแล้วทำไมคีย์บอร์ดมีอะไรน้ำขาวๆด้วยเนี่ย มันเป็นฝุ่นลูกฝุ่นเหรอโอเคครับพ่อหนูไปเล่นแล้วคอมพ่อกากเกินแล้วก็มีไวรัสด้วยพ่อหนูหิวข้าวแล้วอะหิวข้าวแล้วเหรอใช่ หนูอยากกินอะไร KFC ไปแถวนี้มี KFC อยู่เฮ้ยหนูเปลี่ยนใจแล้วไปกินแมคโดนัลล์แทนไม่เอาแมคโดนัลล์มันไกลไปกิน KFC นี่แหละ พ่อไม่มีรถเหรอแม่ของลูกเอาไปขายแล้วอ่ะโอ้อะไรอ่ะพ่อเอาหน่าเดินไปอยู่ใกล้ๆเอง เฮ้ย แล้วพ่อแอบมีแฟนใหม่ปะเนี่ยเฮ้ยไม่มีไม่มีแน่ใจนะพ่อเฮ้ย แม่งทิ้งกูให้อยู่กับลูก2 เดือนกูจะประสาทแดกตายอะไรนะพ่อเปล่า เอาละ เรามาถึงแล้ว KFC พ่อสรุปพ่อหนูพ่อพาหนูมากิน KFC หรือแมคโดนัลล์เนี่ยก็ KFC ดิลูก พ่อมองทางขวาอะไร ไอ้เชี่ยเอ้ยคนทำแมปมันลืมเอาตัว M ออกช่างแม่งเอาละ3 2 1 action เขาน่าจะลืมเอาออกแล้วลูกนั้นก็ไปกินเลย ครับพ่อ เฮ้ย ฮึบเอาละเข้ามา สั่งได้เลยอยากกินอะไรก็สั่งเอานะพ่อเลี้ยงเองค่ะพ่อหนูเอาไก่30 ชิ้นแล้วก็ มันฝรั่งอีก30 ชิ้นโอ้โหนั่นกินเหลืออะไรลูก สั่งเยอะขนาดนั้นกินได้ทั้งหมู่บ้านน่ะตามนั้นครับโอเคค่ะ เฮ้ยดูดิว่ามันจะเท่าไหร่ นี่ค่ะโอ้โห อ่ะหยิบเอา เฮ้ยพ่อจ่ายสิอ๋อลืมเท่าไหร่นะครับ 5,000 ค่ะ 5,000 ไก่แค่เนี้ยกับโอ้โห ใช่ค่ะ เฮ้ยไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วยมีแต่ บลูทูธโอเคนี่ครับเอาเราไปหาที่นั่งกินได้แล้วลูก โยนไก่มาก่อนค่ะหนูหิวเอา โอ้น่ากินมาก น่ากินจริงๆ เฮ้ยไปกินตรงโต๊ะดิเฮ้ยมากินอะไรตรงนี้มันขวางลูกค้าเขาไม่เห็นจะมีลูกค้าเลยพ่อดูเหมือนจะเจ๊งด้วยโอ้โห ขอโทษแทนลูกสาวด้วยนะครับโอเคเอาแล้วนั่งกิน เฮ้ย แม่งมีลูกแบบนี้ปวดหัวตาย งอมงอม พ่อไม่กินด้วยเหรอ พ่อเห็นลูก มีความสุขพ่อก็อิ่มแล้วล่ะ พ่ออะไรเหรอหนูหิวหนูอิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้วเหรอก็อิ่มดิแม่งกินเยอะขนาดเนี้ยเอานี่พ่อหนูให้ เฮ้ย พ่อหนูอยากเล่นเกมอ่ะร้านนั้นอ่ะร้านไหนอ๋อร้านเฮียเหรอใช่ ไม่ได้คอมห้องพ่อล่ะไม่อ่ะกากแล้วก็มีไวรัสด้วยเฮ้ยไปเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปลูกเดี๋ยวค่อยเล่นวันอื่นไม่หนูจะเล่นวันนี้ เฮ้ยไม่งั้นหนูบอกแม่แน่โอ้ย แม่งเลือดแม่มันแรงจริงๆเฮ้ยอ่ะอยากเล่นก็เล่น เฮ้ย ฮึบเอ้ย เร็วๆเข้าพ่อหนูอยากเล่นแล้ว เฮ้ย เฮียกงอ้าวไอ้หนุ่มเอิร์ธพาใครมาเนี่ยแฟนเหรอเอ้ยไม่ใช่แฟนลูกสาวลูกสาวอ๋อลูกสาวเหรออ๋อโอเค หนูอยากเล่นกี่นาทีจ๊ะ หนูอยากเล่นสัก1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงเลยเหรอออมใช่ ออม นะ20 นาที1 ชั่วโมง20 นาที1 ชั่วโมงหนูบอกแม่ใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย1 ชั่วโมงก็คือ1 ชั่วโมงครับพ่อ เฮ้ยเฮีย1 ชั่วโมงเท่าไหร่50 บาทอ่ะ เฮ้ย เสียตังค์แล้วกูเอาเฮียเอาบัตรไปด้วยได้เอิร์ธ เอานี่ ไปเลือกเลยจะเล่นคอมเครื่องไหน หนูอยากเล่นเครื่องเนี้ยเครื่องไหนเครื่องเนี้ยเครื่องเนี้ยเฮ้ยไม่ได้พี่เขาเล่นอยู่เฮ้ยหลบเฮ้ยแกนั่นแหละหลบ เฮ้ยออมลูกเฮ้ยเดี๋ยวขอหยิบไม้แป๊บนึง ออม ไปนั่งโต๊ะที่ว่างไปใช้ไม้เลยเหรอโอ้ยไปนั่งตรงนี้โอ้ก็ได้พ่อใจร้ายขอโทษแทนลูกสาวด้วยนะครับเอ้ยไป ก็ได้เล่น Free Fire ก็ได้ เฮ้ย อะไรเนี่ยภาพดินน้ำมันเฮ้ย โอ้ เฮียโอ้ยเจ็บขอโทษด้วยนะครับลูกสาวผมมือหนักไปหน่อยไม่เป็นไรจอเดียวเอง เฮ้ยให้กูเสียตังค์เพิ่มเล่นต่อเลยเล่นจอนี้แล้วกันโอเคครับพ่อยิงมันสิตั้ง ice wall ดิตั้งสิโอ้โห skin AK มังกรเอามาทำไมวะเนี่ยเอ้า เฮ้ยไอ้หนุ่มเอิร์ธโอ้ย ขอโทษด้วยนะครับเฮียลูกสาวผมมือหนักอะได้แม่มาเต็มๆเลยเดี๋ยวค่าเสียหายผมมาจ่ายวันหลังนะได้กี่หมื่นอ๋อ3 ล้านฮะ3 ล้าน คืนบัตรให้ด้วยก็เนี่ยไอ้คอมกากอ้าวเฮ้ยไอ้หนู เฮ้ย ได้เองมาเต็มๆเลยไอ้เอิร์ธเฮ้ยได้แม่ต่างหาก ไปออมเฮ้ยหนูไม่อยู่แล้วเฮ้ยออมกลับมานี่ก่อนออม เฮ้ยออมกลับมานี่ก่อน ออมหนูไม่อยากอยู่กับพ่อแล้วโอ้พ่อใจร้ายเอาไม้ตีหนูหนูจะบอกแม่ด้วยเฮ้ยอย่าบอกเฮ้ยกลับมานี่ก่อน กลับมานี่ก่อนออมเฮ้ยวิ่งเข้าเซเว่นแล้วชิบหายเลยชิบหายแล้วเฮ้ยออมเฮ้ยจับหนูไม่ได้หรอกเฮ้ยออมกลับมานี่ก่อน ออม อย่าตามมานะไอ้คนโรคจิตอ้าวเฮ้ยนี่พ่อเด้อเฮ้ย เฮ้ยอย่าตามมาเฮ้ยผมวิ่งอะไรในร้านสะดวกซื้อคะเนี่ยเฮ้ยขอโทษแทนลูกสาวด้วยผมขอโทษแทนลูกสาวผมด้วยนะครับ เฮ้ยกลับมาดิ เฮ้ยไม่อยู่แล้ว หนูจะไปหยิบโทรศัพท์โทรฟ้องแม่เฮ้ยออมอย่า ออม เอ้ยโอ้โหแม่งวิ่งไวชิบหาย โอ้ยกลับมาดิ จะตีตูดลายเลยเฮ้ยจับไม่ได้หรอกนี่เนี่ยจูบเลยจูบเฮ้ย ตีไม่โดน โอ้ยมาดิออมกลับบ้านโอ้โหพ่อตีหนูแบบเนี้ยอย่าบอกแม่หมดเลย เฮ้ยอย่าบอกแม่ด้วยว่าพ่อแอบอ่านโดจินอ้าว เฮ้ยหนูทนไม่ไหวกับพ่อแล้วหนูจะระเบิดบ้านพ่อเฮ้ยอย่าเดี๋ยว C4 ไม่เอามาจากไหนเฮ้ยหนูเตรียมมาเฮ้ยอย่าเดี๋ยวไปเอา C4 มาจากไหนลูกยังเด็กอยู่เลยเฮ้ย เฮ้ยพ่ออย่าเข้ามาหนูจุดระเบิดแน่ อย่าเข้ามานะพ่อหนูเตือนแล้ว หนูเตือนแล้วไม่ฟังเฮ้ยชิบหายแล้วระเบิดไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ลูก เดี๋ยวออม ชิบหายแล้วโอ้โหบ้านกูเพิ่งผ่อนไม่หมดด้วยไอ้ออมไม่ได้อะไรจะตีฮะ อย่านะครับพ่ออย่า ไม่ได้อะไร จะวิ่งหนีไปไหนเอ้ยอย่าครับพ่ออย่าก็ไม่ได้อะไรจะตีตูดลายเลยมาได้ระเบิดบ้านพ่อเลยพี่พ่อจะมาอยู่ที่ไหนมาได้เฮ้ยอย่าตามมานะครับพ่อลูก ไอ้ลูกตัวแสบเอ้ยกลับมาได้